สวัสดีครับ วันนี้มารักโลกรักธรรมชาติกันสักนิดนึงนะครับ กับ พืชกับต้นไม้เขียวๆ อันนี้เป็นสวน เล็กๆที่ปลูกแคคตัสไว้นะครับเริ่มจากต้นเดียว ต้นนี้นะครับ ตอนนี้มันก็ ซื้อมาเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิด ครั้งหนึ่งนะครับเคยปลูก แคคตัสนะครับ ด้วยเมล็ด ในกล่องนี้นะครับเมื่อประมาณเดือนมกราคมปีหกสี่นะครับ ตอนนี้เมษายนจะสิ้นเดือนเมษายนแล้วนะครับปีหกสี่ ก็ประมาณสามเดือน เราก็จะมาเปิดฝากันนะครับมาเปิดกล่องดูว่า แคคตัสที่เราปลูกด้วยเมล็ดนั้น จะ เป็น จะมีหน้าตาเป็นแบบไหน อยู่ในนี้นะครับเขียวๆมันจะเป็นแคคตัสหรือจะเป็นวัชพืชอันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ สามเดือนผ่านไป เราจะมาเปิดกล่องดูกันนะครับ ตอนนั้นที่ปลูก ก็ปลูกด้วยเมล็ดนะครับคาดว่าน่าจะเป็นพันธุ์ ตระกูลพวกนี้นะครับ แมมขนนก หรือไม่ก็ต้นนี้นะครับ มันมีหลายๆต้นนะครับมันผสมผสมกันมาปลูกเต็มกล่องครับ โรยโรยโรยไปในเนี้ยเต็มเลยแต่ว่าไม่รู้จะขึ้นกี่ต้นเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องเลยนะครับ แต่แทนชึบ อ่านี่นะครับ ผลผลิตที่ได้จากการปลูก แคคตัสในกล่องด้วยเมล็ดนะครับหรือเกสรดอกไม้นะครับ ก็หน้าตามันก็คล้ายๆกันหมดเลย ก็ไม่รู้ว่ามันเป็น พันธุ์ไหนบ้างครับ ถ้าเพื่อนๆรู้ก็ลองพิมพ์มาบอกบ้างนะครับ นี่นะครับ ต้นอ่อนของมัน อายุสามเดือน ก็สูงประมาณ เท่า เม็ดเมล็ดข้าวเปลือกครับ อันนี้เท่าเมล็ดข้าวเปลือกอันนี้ก็จะใหญ่กว่านิดหนึ่ง นอกนั้นก็เหมือนจะเพิ่งขึ้นนะครับต้นเล็กๆต้นเล็กต้นน้อย ผู้เชี่ยวชาญได้แนะนำมาว่าณตอนนี้ ประมาณสามเดือนแล้วเปิดฝาได้แล้ว วันนี้ก็ได้โอกาสดีก็เลยมาเปิดฝา แล้วถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนเคย ปลูกแคคตัสด้วยเมล็ดแล้วมีผลเป็นแบบไหนบ้าง ลอง พิมพ์มาบอกกันบ้างนะครับ หรือเอาลิงก์มาแปะไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะ แวะผ่านเข้าไปดู ไปเยี่ยมไปชมให้กำลังใจกันนะครับ หลังจากนี้ก็จะเปิดฝาไว้แบบนี้เลยนะครับ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเปิดฝาไว้ แบบนี้และให้อยู่แสงแบบ รำไร ไม่ให้โดนแสงโดยตรงนะครับ แล้วถ้ามีพัฒนาการเป็น ยังไงเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับ ส่วนต้นอื่นๆ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่า แต่ละต้นมันมีชื่อว่าอะไรบ้างนะครับ แต่เท่าที่รู้ก็ สี่ห้าต้นนี้นะครับ อยู่ในตระกูลของกุหลาบหิน ในกุหลาบหินก็มีหลาย แบบนะครับ ที่ซื้อมาเพราะว่าใน ใบมันเนี่ยมันเหมือน มีน้ำมันเหมือนเป็นเม็ดเม็ดน้ำครับ มันเหมือนมันหุ้มหุ้มน้ำไว้ ข้อแนะนำของลูกพวกนี้ก็คือ ประมาณ หนึ่งสัปดาห์รดน้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกนี้พวกนี้หรือพวกนี้นะครับ ก็ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งพอนะครับ อันนี้เป็นของแถมนะครับ เป็นพืชทั่วไปรดน้ำได้ทุกวัน สำหรับคลิปต่อไป เดี๋ยวจะเราจะมาถ่ายพัฒนาการของ ต้นอ่อนของแคคตัสให้ดูในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ